ผม ผมว่าคนเราเนี่ย เวลาพูดต้องพูดให้ชัดเจน พูดให้ชัดเจนผมจะเป็นคนชัดเจน นะครับเอาเรื่องจริงมาพูด อะไรถูกก็ว่าถูกเอาอะไรผิดก็ว่าผิดด่าก็ด่าตรงๆกูด่ามึง นะครับไม่ใช่ หลังฉากเป็นคนอย่างไรไม่รู้ ชั่วร้ายอย่างไรไม่รู้แต่หน้าฉากแสดง ตัวว่าเป็นคนดี นะครับแสดงตัวว่าเป็นคนดีเวลาจะพูดอะไรก็เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาให้คนไปตีความผมไม่เป็นอย่างนั้นนะครับผมจะชัดเจนนะครับ หลังฉากชั่วก็ต้องออกมาชั่วหลังฉากดีก็ต้องออกมาดีนะครับ แล้ว คนเราถ้ามัน ไม่ดีเนี่ยเขาขุดคุยเราแหลกลานไปแล้วนะครับ นะครับ ก็ แขวะแขวะเหน็บเหน็บ <laughs> คนมันจริงๆนะผมก็รู้สึกสมเพชนะ ไม่เป็นไรฮะอย่าไปว่าเลยครับใครจะมาแขวะมาเหน็บผมก็นะครับ ทางคนคนเดินทางหมาหมาเดินดีกว่านะต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บโรคมะเร็งอะไรที่มันเป็นอยู่ให้หายดีกว่าผมว่าเวรกรรมมีจริงผมคิดว่าผมไม่ได้สร้างบาปสร้างกรรมไม่ได้สร้างความชั่วอะไรกับเขาก็ขอให้ผมรอดพ้นจากโรคโรคมะเร็งดีกว่านะครับมานะครับ นะอย่าไปใจอคติคิดอิจฉาเขาเลยนะครับมา ผมคิดอย่างนั้นนะครับอย่าไปพูดถึงดีกว่านะครับ อย่าไปพูดถึงดีกว่านะฮะมาทางคนคนเดินทางหมาหมาเดิน นะครับ ทางคนคนเดินทางหมาหมาเดิน ถ้ากล้าจริงต่อหน้าด่าเลยวัดเลย กล้าจริงต่อหน้าด่าสิ จะดูว่าหงายท้องไหม เออกล้าจริงด่าเลยเจอเรวัตเนี่ยด่าเลยนะครับแล้วจะดูว่าหงายท้องตรงนั้นไหมกลางงานไหม นะครับกลางงานไหมนะฮะ ไม่รู้ ตั้งแต่เกิดมายันปัจจุบันเนี้ยยังไม่มีใครมาด่าผม ยังไม่มีฮะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาหรือผู้บังคับบัญชานะครับ ไม่มี นะครับ ไม่มีรอดไปแม้แต่รายเดียว นะครับด่าได้แต่ไม่รอด นะครับ ด่าได้แต่ไม่รอด แล้วผมเป็นคนตัดสินใจเร็วเดี๋ยวนั้นตรงนั้น เดี๋ยวนั้น ตรงนั้นแล้วไม่ใช่โง่เป็นควายมีวิธีแก้ตัว ต่อสู้คดีในศาลเอาตัวรอดมาได้ก็ไม่ติดคุก ถึงแก่มานั่งเห่านี่ไงนะครับ <laughs> เออ ไอเหน็บซ้ายเหน็บขวาอะไรอย่างเงี้ยนะครับไอคนที่ไป ผมไม่พูดดีกว่านะเพราะนั้นเนี่ยอย่าถาม อย่าถามเลยนะครับ ผมก็ โทรไปด่าผมก็โทรด่านะไอ้คนที่ บางคนก็ พูดแขวะก็มีครับพูดแขวะว่าผมไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปวิสามัญคน นะครับ เฮ้ย ถ้ามันไม่ยิงกูแล้วกูจะไปยิงมันทำเหี้ยอะไร แล้วกูไม่ได้สั่งอย่างมึงเนี่ยไอ้เหี้ยนั่งแอคอยู่ในห้องแอร์สั่งเอาปากไปพอเด็กทำงานสำเร็จถึงจะทำไปดูที่เกิดเหตุโชว์ออกข่าว เออกูลงไปเองบุกเองยิงเองบุกเข้าไปคนแรก นะ เหลือแต่ยิงปากมึงเท่านั้นแหละ ข้าวหลามมึงก็มีกูก็มีมันอยู่ที่ใครจะไวกว่ากันใครจะแม่นกว่ากัน นะครับ มา ผมโทรไปด่าเลยครับไอ้ที่แขวะแขวะผมออกนะครับผมหาเบอร์ได้ผมก็โทรไปด่าเลย นะครับโทรไปด่าเลย โทรไปนี่ถือว่า อย่างน้อยนะดีกว่าต้องไปหามึงด้วยตัวเองนะ นะครับ ดีกว่าต้องไปหามึงด้วยตัวเองนะ เพราะนั้นทางคนคนเดินทางหมาหมาเดินนะครับ ผมพูดอยู่เสมอทางคนคนเดินทางหมาหมาเดิน ไอ้ที่เขาพูดเนี่ย ผมก็ ไม่ได้คิดว่าเขาหมายถึงผมนะ ที่บอกว่า ไปพูดแล้วก็มัน คือมันมีตำรวจออกมาพูดหลายคนนะมี ท่านแต้มก็มีท่านวิสุทธิ์วานิชบุตรท่านวินัย ท่าน อะไรท่านแมว นะฮะ แต่ท่านถามว่าผมก็ไม่ได้ไปดูนะไม่ได้ไปดูนะครับว่าเขาหมายถึงใครนะครับ ถ้าหมายถึงผมก็ให้ระบุตัวมาเลยนะครับ จะได้ด่ากลับให้สะใจเลย <laughs> ผมไม่ใส่ใจฮะมาเนี่ยนะครับ คือหนึ่งนี่ แม่ไม่อยากพูดถ้าผมพูดแล้วแม่จะพังนะ ถ้าผมพูดจะพังนะ นะครับ ถ้าผมพูดจะพังนะ ผมเห็นแก่คนตายนะ เห็นว่าเขาตายไปแล้วอโหสิกรรมกันนะผมพูดแล้วจะพังนะ นะครับ ผมเอาความจริงมาพูดแล้วมันจะพังนะครับ ผมนักสืบ นะครับและสิ่งที่มันไปพบด้วยตัวเองและก็ใกล้ชิด และอยู่ร่วมในเหตุการณ์ ว่าใครดีใครชั่วอย่างไร ผมถึงบอกว่า ถ้าพูดแล้วจะพัง องค์กรก็จะแย่จะเลวร้าย ชาวบ้านก็จะรับไม่ได้ ผมถึงอดทนไง แต่ชักเริ่มหมั่นไส้นะ ชักเริ่มหมั่นไส้นะครับชักเริ่มหมั่นไส้ นะครับชักเริ่มหมั่นไส้หมั่นไส้เข้ามาเดี๋ยวผมพูดแล้วก็ พังนะครับ